ถ้าหากว่ามันผิดก็ต้อง ออกเอกสารสิทธิ์ให้เขาทุกหลังคาเรือนซะ
เออ
แล้วก็จะได้ไปทำทะเบียนบ้านให้มันถูกต้อง
นั่นนะ
ถ้ามันผิดมันต้องผิดตั้งแต่ปี 33 เริ่ม
อืม
ประกาศเป็นหมู่บ้าน โดยถูกต้องด้วยของกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่จะมาผิดวันนี้
เออ
ใช่ไหมผมพูดเรื่องจริงๆเลย
แล้วจะให้ลูกบ้านไปเปลี่ยนไหมครับตอนนี้ ในเมื่อมันเป็นความ
ผมก็บอกไม่เปลี่ยนแล้วใครจะมาเอาของลูกบ้านผม
เออ
ใครพี่น้องผมลูกเสียเวลา
เออ
คราวนี้ไอ้ทะเบียนบ้านเนี่ยชาวบ้านออกหรือว่าจะทางราชการออกครับ
ทางราชการนะออกให้ ยังผิดอยู่อีกสี่หลังสี่ลาย
เออ
ผมไล่ตั้งแต่1 ถึง 200แล้วก็ไปสับ175 185 3 4หลังไม่ตรงกันนี่พี่จะเดือดร้อนพี่น้องผม
แก้ไขปัญหาคนที่ มีทะเบียนบ้านแต่ไม่มีสภาพแห่งบ้าน ถ้าพูดง่ายคือ มีทะเบียนแต่ไม่มีบ้านก็มาให้ถูกต้องซะเพราะบางที่เนี่ยหมู่3ตำบลป่าไร่กับหมู่8ตำบลป่าไร่เนี่ยมันมีทะเบียนบ้านคาบเกี่ยว2พื้นที่คือคนอยู่หมู่8แต่อาศัยอยู่หมู่ 3อาศัยคืออาศัยชื่ออยู่
อืม
แล้วก็ไม่มีบ้านทำให้มันผิดกฎหมาย
อืม
กฎหมายพรบทะเบียนราษฎร์เนี่ยท่านนายอำเภอก็เลยบอกว่าให้ผมในฐานะหัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตรอำเภออรัญมาแก้ไขปัญหา มาชี้แจงชาวบ้านแล้วแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องซะ
ที่ตรวจพบจำนวนกี่หลังครับ
ก็หลายสิบหลัง เกือบ20หลังนะครับผม
และจะดำเนินการไงต่อไป
ก็ดำเนินการโดยการ ชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยประชาชนในที่มีชื่ออยู่เนี่ยให้ทราบปัญหา แล้วก็จะออกประกาศว่าทะเบียนเนี่ยปิดประกาศที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ที่อำเภอเนี่ยเพื่อให้ประชาชนรู้ให้เวลา30 วันไม่ให้เขามาย้ายชื่อตัวเองออกไปจากบ้านแล้วเราก็จะ รื้อถอนบ้านคือยกเลิกเล่มสีน้ำเงินทะเบียนบ้านฉบับ14ทะเบียนบ้านชั่วคราวกับมันระเบียบเขาบอกทะเบียนบ้านชั่วคราวคือบ้านที่ปลูก ในเนื้อที่ที่ไม่ได้เป็นที่มีเอกสารสิทธิ์เช่นปลูกมันที่ป่าสงวน ที่สาธารณะ ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับก็เลยออกบ้านชั่วคราวถ้าบ้านปกติก็คือ ที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เช่นโฉนดนส.3พวกนี้ออกบ้านปกติถามว่า บ้านปกติบ้านชั่วคราวต่างไงไม่ต่างกันเลยครับเหมือนกันหมดย้ายเข้าย้ายออกครับแต่ต่างแค่พื้นที่ดินที่บ้านตั้งอยู่ ถ้าดินมีเอกสารสิทธิ์ก็ออกจากบ้านปกติถ้าไม่ใช่ออกจากบ้านชั่วคราว ชั่วคราวไม่ได้ยกเลิกนะครับ มีผลบังคับใช้เหมือนกับบ้านปกติทุกอย่างเลย